สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone Good morning เช้านี้มาพบกันที่เชียงใหม่ครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างๆแม่น้ำปิงเนาะตรงนี้ อากาศแบบเด็กนักเรียนไปโรงเรียนเนาะครึกครื้นเลยครับเช้านี้ อากาศเย็นทุกคนตื่นมาโอ้โหหนาวเลยแหละ <coughs> ตอนนี้กำลังมารับรถ เอ็ดดี้กำลังมารับรถนะทุกคน รถที่เอ็ดดี้เขาจองไว้ นู่นคันสีเหลือง แล้วเดี๋ยวผมไปหารถที่อื่น เพราะว่าที่นี่ไม่มีรถ <laughs> มีคนจองไว้หมดแล้ว หวังว่าจะได้รถเนาะวันนี้ แต่ก็มีหลายร้านอยู่ น่าจะเผื่อจะฟลุกเผื่อจะฟลุก นั่งตุ๊กตุ๊กไปร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ทุกคน เพราะว่าเอ็ดดี้ได้มอเตอร์ไซค์แล้วเนาะ เอ็ดดี้ไปรออยู่ที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งที่เขาว่ามีมอเตอร์ไซค์ว่างอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับ หวังว่าจะได้นะ ไม่งั้นก็ไม่มีรถขี่ละ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชัยภูมิ แล้วเลี้ยวขวา
ทุกคน หลังจากที่เราวนไปวนมาเนาะ ตอนนี้เราก็ได้รถแล้ว นี่เป็นรถของเอ็ดดี้ทุกคน ที่เช่ามาเนาะ Suzuki V-Strom ของผมได้เป็น Honda CB 650R ทุกคน ราคาไม่ต้องถาม <laughs> เอาเรื่อง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเชียงใหม่ Bike Rental เนาะทุกคน เราเช่ารถจากตรงนี้ พร้อม ready ไหม
Ready, finally, it's only 1 o'clock.
<laughs>
I'm nearly going to get out of this place.
วนไปวนมาเนาะหาซื้อรองเท้าหาซื้อกระเป๋าแต่ตอนนี้
Plugged in Mae Hong Son,
เราพร้อมแล้วแหละ
Mae Hong Son. Straightest route out.
Yeah.
Not just that way. Or that way.
Let's go. ทุกคนตอนนี้ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง เราขี่รถขึ้นมาตรงด่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนาะ เราต้องไปซื้อตั๋วเข้าทุกคน ต่างชาติ 300 คนไทย 80 บาท เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อเนาะ รถคันนี้ก็พอได้อยู่แต่ไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่มาในช่วงที่เขาไม่มีรถก็ต้องขี่อันนี้แหละเนาะไปเดี๋ยวขึ้นไปขี่รถเล่นข้างบนกันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนดอยอินทนนท์ทุกคน เราอยู่ข้างบนสูงสุดแดนสยามเนาะ ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยทุกคน เราขึ้นมาได้แล้ว รอบที่แล้วที่ผมมากับปีใหม่ขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้เนาะ แล้วผ่านแบบเป็นบางช่วงแบบหนาวจัดแบบหมอกโอ้โหเย็นเจี๊ยบ มือนี่แบบเป็นตะคริวเลยอะสุดยอดมากนักท่องเที่ยวเยอะทุกคน โอ้โห ข้างบนนี้หนาวมาก น้ำมูกไหลเลยอะแบบ หลังจากที่เราขี่รถขึ้นไปบนดอยอินทนนท์เนาะ ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของประเทศไทยทุกคน แล้วก็เราได้ที่พักแล้ว ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม เราก็ยังอยู่สูงอยู่ แต่ผมไม่รู้นะว่าอำเภออะไร ลงมาจากดอยอินทนนท์นิดนึงอะหนาวทุกคน โคตรหนาวอะเราก็มานั่งแบบร้านป้าๆเนี่ยเนาะ แต่เขาพูดภาษาเหนือกันผมก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจ สั่งแหนม ไก่ ส้มตำ
Beer.
เบียร์ <laughs> ทุกคนแต่หนาว หนาวจริง อยู่ที่นี่หนาว
Not have much to say. It's cold
หนาว เอ็ดดี้บอกว่าหนาว
everywhere. Single and thongs.
เดี๋ยวลองแหนมก่อน
Stupid.
แหนมเหนือ
Yeah. Now you warm us up inside. And sometimes make us cry.
That's not spicy.
Okay.
อร่อย
อร่อย
ไก่ย่าง อร่อยไหม
อร่อยมาก Always.
ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งทุกคน เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอจอมทอง โอ้โห แบบหนาวทุกคน เย็นหน้าแห้งมาเลย น้ำมูกไหลเลยอะแบบหนาว อากาศดีมากทุกคน นอนนี่แบบ โอ้โห ไม่ต้องเปิดแอร์เลย ควันออกปาก ผมใส่เสื้อ3ตัว 1 2 3 ใส่เสื้อ3ตัวเลย เมื่อคืนนี้เรา พักอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นที่พัก เป็นบ้าน หลังน้อยๆผมอยู่ตรงนี้เอ็ดดี้อยู่ตรงนี้ คืนละ600 บาท นอนสบายเลยเงียบ เมื่อคืนนี้ตอนที่เรา ขี่รถไปกินข้าวทุกคน คิดว่าไปใกล้ๆแล้วก็ ตอนเราไปยังมีแสงแดดอยู่เนาะก็เลยไม่ได้ใส่แบบ เสื้อกันหนาวหรือชุดอะไร ตอนขากลับตอนมืดโอ้โห ขี่รถแบบหนาวสั่นงิกๆ บรรยากาศดีมากครับทุกคนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อากาศแบบ สดใส แต่ว่าแบบ จะไม่มีควันไม่มี PM ไม่มีอะไรเลยเนาะ แบบ อากาศสดชื่นนะทุกคน นี่ตรงนี้จะมีป้าย สถานที่ท่องเที่ยวรอบๆบ้านสวนดอยอินทนนท์ โห นี่เมื่อวานที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปกันเนาะ ขึ้นไปพระมหาธาตุเจดีย์ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ว่าจะไปไหนกัน โหดูหนาว ดูน้ำค้างดิทุกคน เนี่ย เปียกหมดเลยรถ ไปทุกคนเดี๋ยวรอเอ็ดดี้ตื่น แล้วก็น่าจะได้ไปหากาแฟกินแล้วก็ ออกเดินทางเนาะวันนี้ก็น่าจะประมาณ 1,000 กว่าโค้งครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแต่ว่า1,000 กว่าโค้งแน่นอน <laughs> ทุกคน ตอนที่ผมเอากุญแจห้องไปคืนเนาะ ป้าๆเขาก็เรียกมากินกาแฟ คนเหนือคือใจดีมากทุกคน เรียกมากินกาแฟแล้วก็ เรียกมากินข้าวต้มเนาะแต่ผมไม่ได้กินข้าวต้ม เอ็ดดี้กินข้าวต้ม <laughs> คือคนเหนือใจดีมากป้าๆเขานั่งผิงไฟกันอยู่ ผมก็มาชงกาแฟกินเนาะแล้วกาแฟสดแบบอร่อยมาก เป็นกาแฟดำเนาะ ก็ชงกาแฟ แต่ตอนนี้ผมต้องมาพากย์เสียงทับเอาเพราะว่าเขาเปิดเพลงเนาะ แล้วเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จ
มาทุกคนหลังจากที่เรา
เราไปกันต่อ ตื่นกินข้าวต้มกินกาแฟ เติมพลังด้วยน้ำเปล่า แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ เติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับทุกคน แล้วเดี๋ยวมารอดูกันเนาะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ แล้วระหว่างการเดินทางจะมีอะไรตื่นเต้นมั่งเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย